เหลือสามปี ทาง ที เอ นะครับ ฝ่ายบุคคลต่างๆก็ขอให้ท่านได้ได้ฟังแล้วท่านก็เอาไปขยายต่อด้วยนะครับในการขอใช้ไฟ การไฟฟ้าทำงานให้แผ่นดินทำงานให้รัฐบาลแต่ในสิ่งที่ท่านผูกพันอยู่กับเราเนี่ยท่านเห็นปัญหาท่านก็เลยเข้ามาช่วยในเรื่องป่าไม้พื้นที่สุ่มเสี่ยงที่ต้องถูกฟ้องด้วยจากพวกท่านจากผู้ใช้ไฟ ท่าน
ราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างสูงรับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับในการสัมมนาผู้ใช้ไฟฟ้าธุรกิจ
ที่จังหวัดกาญจนบุรี ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานมีประสิทธิภาพทั่วถึง และให้บริการหนึ่งเป็นการแสดง สองเพื่อให้คำแนะนำของ อี ที เอ สำหรับการจัดกาญจนบุรี และอำเภอเออใน
ฮะ ก็นัดผมไว้ตั้งแต่เช้า ผมก็จริงๆแล้วผมเป็นคนทำงานเช้า ภารกิจผมเนี่ยหกโมงเช้าเจ็ดโมง ก็มานั่งกินกาแฟรอ รอเผอิญมีอีกสี่คณะมารอพบผมโดยไม่ได้นัดหมาย ก็ก็วิ่งนะจะตกน้ำก็ต้องทำสะพานข้ามตอนนี้ตอนนี้ชุดหนึ่งคือ ชุดที่ตอนนี้ช่วงนี้น้ำท่วมนะฮะ ช่วงนี้เนี่ยฝนตกตลอด ตั้งแต่เหนือทั้งตะวันตกตะวันออกตกในเดี๋ยวถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องไปคุยกันที่ศาลากลางต่อนะเดี๋ยวผมมาได้แป๊บนึงนะฮะวันนี้ได้ห้าหมื่นห้าพันล้านเก้าสิบหกกิโลเมตรลงสัญญาแล้วขณะนี้จะเริ่มจ่ายเงินค่าเวรคืนค่าก่อสร้างตั้งแต่จังหวัดกาญจนบุรีไปก่อนนะเริ่มเริ่มตั้งแต่เนี่ยตุลาเริ่มก่อสร้างนะครับ มอเตอร์เวย์สายที่จะไปจาก จังหวัดกาญจนบุรีไปพุน้ำร้อนคันนี้แบบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกำลัง กำลังโคลงไปโคลงมาอยู่ระหว่างไปเส้นนู้นเส้นนี้